ผู้ปกครองทั้งสองท่าน วันนี้ทางโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมมาร่วมรับฟังคำชี้แจงชี้แนะ แนวทางในการมอบทุนให้กับละอ่อนนะอันนี้เป็นเป็นทุน เปิดห้องว่าทุน
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
กองทุนเพื่อความเสมอภาคเพื่อการศึกษาแบบมีเงื่อนไขนะครับ ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวัตถุประสงค์ของการแจกทุนเนี่ย เปิ่นก็ได้กำหนดอยู่ ห้าข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ สนับสนุนให้ทางโรงเรียนเนี่ย ทำการคัดกรองตรวจสอบรับรองข้อมูล ของละอ่อนนะครับ ข้อที่สองก็คือ จัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขคือกับละอ่อนเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายให้กับทางผู้ปกครองนะครับ ข้อที่สามก็คือ สนับสนุนการติดตามผลการจัดสรรเงินทุนตีให้กับละอ่อนเนี่ย ว่าละอ่อนเอาไปใช้ได้อย่าง มีประสิทธิภาพก่อผู้ปกครองเอาเงินไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพก่อ ข้อที่สี่ก็คือสนับสนุนการวิจัยเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษานะครับว่า ละอ่อนเมื่อได้รับทุนเนี่ย จะช่วยแบ่งเบาภาระทางครอบครัวได้แต่ก็ทางรัฐบาลเปิดก็จะแต่งนโยบายเตรียมนโยบายแล้วก็ เตรียมเงินงบประมาณเนี่ยคือกับละอ่อนต่อไป แล้วก็สุดท้ายก็คือเพื่อให้เกิดความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ซึ่งเงินทุนที่ได้รับเนี่ยปีหนึ่งได้รับ กี่ครั้งจำนวนเงินเป็นจำนวนเงินต่อใดนะก็คุณครูที่รับผิดชอบโครงการของโรงเรียนเนี่ยก็คือคุณครูพัชรินทร์เมืองมูลนะครับเป็นคนรับผิดชอบอยู่นะปีนี้เขาได้รับกี่คนนะเอาเงินเนี่ยจะส่งผ่าน ไปถึงมือของผู้ปกครองส่งผ่านไปจนถึงมือของเราเนี่ยโดยวิธีการใดของก็คงจะขอทางคุณครูพัชรินทร์ได้ชี้แจงให้กับทางคณะกรรม คณะกรรมการได้รับทราบนะครับ
ค่ะก็สวัสดีท่านตัวแทนผู้ปกครองนะเจ้าแล้วก็ผู้รองชมรมนะเจ้า อัน สำหรับปีนี้นะเจ้าเอ่อกองทุนเพื่อความเสมอภาคจัดสรรทุนเนี่ยมาเมื่อรอบรอบนี้คือรอบที่สองคือนักเรียนกลุ่มใหม่นะเจ้าเนาะรอบแรกเนี่ยได้ทำจัดสรรไปแล้วยี่สิบเอ็ดคน ซึ่งเป็นนักเรียนทุนรายเก่าที่เรารับรองกันมาปีก่อนๆแล้วนะเจ้า เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยเงินโอนเข้าบัญชีนักเรียนแถมส่วนหนึ่งจะโอนเข้าบัญชีของโรงเรียนที่เปิดในนำว่ารับเงินของครูเนี่ยนะคะเอามาใส่ในระบบนักเรียน ซึ่งสำหรับนักเรียน เอ่อรอบนี้เปิ่น คัดกรองแล้วตามระบบเนี่ยนะคะเนาะช่วงเปิดเทอมมาใหม่ๆคุณครูเปิ่นก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมบ้านไปคัดกรองไปเหนียงสอบถามข้อมูลครัวเรือนอย่างทุกอย่างแล้วก็เอามาเข้าในระบบ ซี ซี ที นะคะ แล้วก็ คนที่เปิ่นคัดรายชื่อมาก็ใจครูในโรงเรียนนะเจ้าเนาะเพราะว่าผู้ปกครองบางคนเปิ่นจะบ่เข้าใจว่าทำไมลูกเปิ่นถึงบ่ได้สักเทื่อเนี่ยนะคะ มันก็เพราะ ไปด้วยปัจจัยหลายอย่างนะเจ้า ระบบเปิ่นก็จะคำนวณมาอย่างมาแล้วก็เพิ่นเชื่อมโยงกับเอ่ออันนั้นด้วยนะคะ ข้อมูลที่แต่ละครัวเรือนให้ไว้กับท้องถิ่นนะคะ รายได้ครัวเรือนนะคะเนาะ ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือพิจารณาแล้วว่า ค่าเฉลี่ยรายรายรับต่อครัวเรือนเฉลี่ยแล้วจะบ่เกินหัวละสามพันบาท หัวละสามพันบาทต่อต่อหนึ่งคนในครัวเรือน เจ้าปห้าสี่คนปหกสองคนมหนึ่งหกคน แล้วก็มสามสี่คน รวมเป็นสามสิบคน เจ้าเหตุผลที่ตรงนี้มาเป็นชั้นมสองเพราะว่านักเรียนชั้นมสองเนี่ยได้รับเป็นรายเก่าแล้วโดยส่วนใหญ่ เจ้าเลยรอบนี้ก็เลยเอ่อเป็นคนผ่านเกณฑ์ เจ้า